สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูน้อยและคุณครูโจ้จะมาสอนเด็กๆเรื่องอาหารดีต้องปรุงสุกใหม่ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เราก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวตามคำบรรยายนะคะ คุณครูน้อยและคุณครูโจ้เป็นคนบรรยาย และครูน้อยจะปฏิบัติตามคำบรรยาย คุณครูน้อยจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเรามาทำพร้อมกันนะคะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วดูนะคะ
เช้านี้อากาศสดใส คุณแม่ไปตลาด เพื่อจะซื้อวัตถุดิบมาทำอาหาร คุณแม่เดินไปซื้อปลา แม่ไปซื้อไก่ ซื้อผัก และผลไม้ คุณแม่เดินกลับบ้าน เข้าครัว ทอดปลา ผัดผักใส่ไก่ปอกผลไม้ จัดเตรียมวางบนโต๊ะอาหาร
ค่ะคราวนี้นะคะเด็กๆมาฟังคำบรรยายไปพร้อมกับครูน้อยและทำตามเลยนะคะ
เช้านี้อากาศสดใส คุณแม่ไปตลาด เพื่อจะซื้อวัตถุดิบมาทำอาหาร คุณแม่เดินซื้อปลา ซื้อไก่ ผัก และผลไม้ คุณแม่เดินกลับบ้าน เข้าครัวทอดปลา ผัดผักใส่ไก่ ปอกผลไม้ จัดเตรียมวางบนโต๊ะอาหาร
เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆคะคราวนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะเด็กๆคะการปรุงอาหารสุกใหม่เนี่ยมันมีหลายวิธี คุณครูโจ้คะคุณครูโจ้มีวิธีอะไรบ้างนะคะ
วิธีที่ทำให้อาหารสุกใหม่ตลอดนะคะ ก็จะมี ต้ม ตุ๋น ทอด ผัด ค่ะ
แล้วก็มีนึ่งอ่าที่คุณครูภาพของคุณครูน้อยนะคะ การต้ม การทอด การย่างหรือปิ้ง การนึ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีปรุงอาหารกันไปแล้ว มีหลายวิธีเลยใช่ไหมคะ
เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารให้สุกใหม่แล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูน้อยก็จะมาสาธิตการทำอาหาร
บูรณาการด้านวิชาการวันนี้
ง่ายๆนะคะ เด็กๆก็ทำได้นะคะอ่ะอย่างวันนี้แซนด์วิชเห็นไหมคะครูน้อยก็มีแฮมแล้วก็ มีผักนะคะเห็นไหมคะแล้วก็นี่เราก็ได้อาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะ ต่อไป เห็นไหมคะครูน้อยก็ยังมีนมมากินคู่กันเห็นไหมคะทำง่ายๆนะคะ แต่เดี๋ยวครูน้อยจะมาสาธิตการทำ ขนมปังทาแยมให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆคะเราไปเรียนรู้วัสดุในการทำก่อนนะคะ แจมอันนี้คือรสส้มนะคะ ต่อไป ขนมปังภาษาอังกฤษก็คือเบรด นะคะอ่าต่อไปนะคะตอนนี้นะคะเด็กๆจะทำอาหารเราจะต้องมีแอลกอฮอล์ไว้ด้วยนะคะเราต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ ครูน้อยจะตัดขนมปังครูน้อยก็ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันเชื้อโรคแต่ถ้าเด็กๆล้างมือสะอาดแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเราทำกินอยู่ที่บ้านนะคะ อันดับแรกนะคะครูน้อยก็ ไปล้างมือมาแล้วลงมาก็ทาทาแอลกอฮอล์นะคะ อ่าใส่ถุงมือ นะคะเห็นไหมคะเด็กๆเราก็เอาช้อนในบ้านเรานี่แหละค่ะนี่ เปิดแยม แล้วก็ทานะคะ อ่า ทำตามใจเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากได้ ทาแยมเยอะแค่ไหนเด็กๆเราก็ตักได้ตามใจชอบของเราเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยอาหารมีประโยชน์นะคะ อาหารที่นี้จะมีประโยชน์กว่าอาหารขบเคี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้นะคะเราต้องทานอาหารที่มีประโยชน์เยอะๆนะคะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ได้แยมแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆลองมาทำดูกันนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ แค่นี้คุณครูน้อยก็ได้อาหารที่มีประโยชน์แล้ว คุณน้อยก็จะทานขนมปังกับนมนะคะ อ่า เด็กๆก็ ทำได้นะคะ อยู่ที่บ้าน เรามีนมโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ เด็กๆกินนมทุกวันด้วยนะคะ เด็กๆดื่มนมทุกวันด้วยนะคะ ร่างกายของเด็กๆจะได้แข็งแรง บูรณาการด้านวิชาการวันนี้ คำว่าผัก เด็กๆดูนะคะคำว่าผักมีพยัญชนะต้นคือผอผึ้งใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูน้อยนะคะ ว่าคำว่าผักพยัญชนะตัวใดหายไปนะคะเด็กๆ ผอผึ้งนั่นเองค่ะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะคำว่า vegetable เด็กๆมาสะกดตามครูน้อยนะคะ V E G E T A B L E vegetable ผัก เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ภาพใดเป็นจำนวนห้า มะเขือเทศนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็หยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กมานะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูน้อยจะให้เด็กๆทำแบบทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม นะคะ เรื่องอาหารห้าหมู่ คำสั่งสังเกตภาพอาหารเขียนเครื่องหมายถูกลงในรูปสี่เหลี่ยม และเติมคำตอบให้ถูกต้อง ช่วยเชฟเลือกวัตถุดิบมาปรุงอาหารให้ครบห้าหมู่หน่อยจ้า นี่นะคะเชฟจะทำอาหารนะคะ ตัวอย่างมีภาพขนมปัง แตงกวา กุ้ง กล้วย เรามาดูนะคะว่าเป็นอาหาร หมู่ใดบ้าง ก็จะมีหมู่หนึ่งเนื้อสัตว์ ลงมาข้าวแป้ง ต่อไปนะคะ ผัก แล้วก็ผลไม้ ไขมัน เรามาดูนะคะ ขนมปังเป็นข้าวแป้งก็ ทำเครื่องหมายถูกที่ข้าวแป้ง แตงกวา แตงกวาเป็นผักก็ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องผัก กุ้งเป็นเนื้อสัตว์ก็ทำเครื่องหมายถูกที่เนื้อสัตว์ กล้วยเป็นผลไม้ก็ทำเครื่องหมายถูกที่ผลไม้ ไขมันไม่มีเรามานับนะคะ เมนูนี้มีกี่หมู่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หมู่ เด็กๆก็เขียนเลขสี่ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูที่กรอบสีเขียวนะคะ มีภาพข้าว สตรอเบอรี่ ไก่ทอด ส้มเด็กๆเรามาดูนะคะ ข้าว ข้าวหมู่ไหนคะ หมู่ หมู่ที่สองก็คือข้าวแป้งใช่ไหมคะก็ทำเครื่องหมายถูกที่ข้าวแป้ง ไก่ไก่ทอดเป็นเนื้อสัตว์ก็ทำเครื่องหมายถูกที่เนื้อสัตว์นะคะต่อไปสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ก็ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องผลไม้ส้มก็เป็นผลไม้ฉะนั้นเมนูนี้มีกี่หมู่คะนับหนึ่งสองสามเด็กๆก็เขียนเลขสามลงไปนะคะ ต่อไปนะคะมาดูที่กรอบสีชมพูนะคะภาพที่เด็กๆเห็นก็คือขนมปังแครอท ปลา แตงโมแล้วก็น้ำมันเรามาดูนะคะ ขนมปังขนมปังเป็นอะไรคะข้าวแป้งเด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกที่ข้าวแป้ง แครอทแครอทเป็นอะไรคะผักทำเครื่องหมายถูกที่ผัก มาดูปลานะคะปลาเป็นเนื้อสัตว์ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องเนื้อสัตว์ แตงโมนะคะแตงโมเป็นผลไม้ก็ทำเครื่องหมายถูกที่ผลไม้ อุ๊ยน้ำมันล่ะคะเป็นอะไรคะไขมันโอ้เมนูนี้มีกี่หมู่คะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขห้านะคะลากเส้นตรงท้องป่อง ใส่หลังคาเก่งมากค่ะเด็กๆ
อุปกรณ์ประกอบอาหาร คำสั่ง โยงเส้นจับคู่อาหารกับภาพอุปกรณ์ประกอบอาหารให้ถูกต้องเด็กๆมาดูที่รูปภาพของเชฟนะคะภาพที่หนึ่งคือ ไข่ดาว ภาพที่สองนะคะ เป็นส้มตำ ภาพที่สามเป็นต้มยำนะคะ เด็กๆมาดูอุปกรณ์นะคะหม้อ ครก กระทะเด็กๆมาดูนะคะไข่ดาวเราต้องทอดในกระทะใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงมาที่ รูปกระทะต่อไปส้มตำอ่าส้มตำเราต้องใช้ครกในการตำนะคะอันนี้ก็เรียกว่าครกอันนี้เรียกว่าสากนะคะ ต่อไปมาดู อันนี้คือ ต้มยำต้มยำนะคะอ่าพวกเครื่องต้มนะคะเราก็ไปใส่ที่หม้อนะคะ อันนี้เรียกว่าหม้อนะคะเด็กๆแล้วฝึกเขียนชื่อกันด้วยนะคะ เด็กๆมาอ่านหนังสือ เอ บี ซี กันนะคะ มาดูคำศัพท์นะคะเด็กๆเรามาเริ่มที่คำศัพท์กันเลย คำที่หนึ่งนะคะเด็กๆคำว่า
A cat A cat แปลว่าแมวหนึ่งตัวเด็กๆมาสะกดนะคะ A C A T A cat แมวหนึ่งตัว A cat A cat คำที่สองหนูนะคะอ่ะอ่านว่า a rat นะคะ A R A T a rat หนูหนึ่งตัว a rat a rat ต่อไปนะคะคำที่สามนะคะไม้ตี a bat A B A T a bat ไม้ตีหนึ่งอัน a bat a bat คำที่สี่นะคะ รูปหมวกนะคะ a hat A H A T a hat หมวกหนึ่งใบ a hat a hat ต่อไปนะคะ รูปที่ห้าคือรูปเสือนะคะ a mat A M A T a mat เสื่อหนึ่งผืน a mat a mat อ่านเด็กๆค่อยๆฝึกอ่านกันไปนะคะสำหรับ
สำหรับคลิปนี้ครูน้อยครูโจ้ก็จบก่อนนะคะ เด็กๆเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ